สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นการลดหุ่นวันที่สิบห้านะครับมาทำคลิปเมาท์มอยทุกคนฟังวันนี้ก็ไม่ได้มีการทานผลไม้นะทุกคนนะมาแค่มานั่งนั่งทำคลิปเมาท์มอยแล้วก็ มาไอ แค่มาบอกอาการว่าแล้วว่าอาการการหิวหรือไม่หิวหรือว่าความรู้สึกแล้วมันมีอาการยังไงของวันที่สิบห้าให้ทุกคนฟังก็แค่นั้นเองครับ ก็คือว่าเมื่อวานเออ คือเมื่อวานนี้เป็นวันที่สิบสี่นะทุกคนนะพอดีไม่ได้ทำคลิปพอดีไปสังสรรค์กับเพื่อนก็มีใจแตกนิดหน่อยแต่ บอกเพื่อนเลยนะว่าการที่เราจะลดหุ่นปัจจัยหลักนะสำคัญที่สุดนะคือเรื่องสภาพจิตใจนะทุกคนเราต้องผ่านแบบควบคุมอารมณ์การอยากของเราให้ได้เวลาเราออกไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ก็มีนิดนึงก็คือมีทานขนมจีนแล้วก็ส้มตำนิดหน่อยก็แค่นั้นเอง ก็เดินผ่านทุเรียนไอ้ร้านขายทุเรียนก็อยากกินทุเรียนอยู่แต่ก็ต้องพยายามควบคุม <laughs> ไม่เอาไม่ทานเออเดี๋ยวอ้วนอะไรเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นการออกไปข้างนอกนี่เราต้อง จิตใจเราต้องเข้มแข็งจริงๆต้องผ่านไปให้ได้ส่วนอาการของวันที่สิบห้าก็ไม่ค่อยหิววันนี้ก็คือมีทานข้าวตอนช่วงประมาณบ่ายสอง อาการหิวก็คือไม่ค่อยมีไม่ค่อยทรมานทุกคนมันก็ปกตินี่อย่างตอนนี้นั่งอยู่ก็คือปกติ ไม่หิวแล้วก็ไม่เหนื่อยเหมือนกับเราเริ่มเคยชินแล้วร่างกายเราสภาพร่างกายเราเริ่มปรับได้แล้วทุกคน ส่วนแบบวันที่สิบห้านี้เราตอนแรกว่าเราจะมีการชั่งน้ำหนักแต่เราขอเปลี่ยนเป็นวันที่สิบหกนะทุกคนนะเพราะว่าดีตาชั่งอยู่ที่โรงงานเราลืมเอามาที่ห้องก็เลยแบบเออไม่มีตาชั่งเดี๋ยวจะชั่งให้ทุกคนดูว่าจากเดิมน้ำหนักเจ็ดสิบแปดนะตอนนี้เหลืออยู่กี่ประมาณกี่โล ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ลดหุ่นวันที่สิบห้าแล้วถามว่าทำไมทำคลิปทำคลิปทำไมไม่ได้มีการทานผลไม้ผลไม้ทำทำไมอ๋อทำเพื่อที่จะได้บอกอาการแล้วก็แบบ ว่าร่างกายมันเป็นยังไง เหนื่อยไหมอ่อนเพลียไหมหรือว่า อาการหิวมีไหมคือซึ่งวันที่สิบห้าไม่มีครับทุกคนถ้าเราตอนตอนกลางวันให้เราทานได้เต็มที่เลยนะอาหารให้ทานแบบเต็มที่เลยทานไปเลยเราอยากกินอะไรเรากินไปเลยแต่ช่วงวันนี้คือกินให้เต็มที่ให้อาหารมันครบห้าหมู่ไปเลยแต่มื้อเย็นมาปุ๊บเนี่ยเราจะนอนแล้วเรามีเราไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวแล้วมันไม่มีการเผาผลาญเราก็คือไม่ต้องทานอาหารเนี่ยมันดีตื่นเช้ามาท้องเรามันจะเบาเลย ดีต่อสุขภาพมากทุกคน ตอนนี้เสื้อผ้าที่ใส่ได้ก็คือใส่สบายขึ้นแล้วก็ไม่ไม่ตึงไม่อึดอัดไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนใส่นี่อุอึดอัดพุงแบบยื่น ก็เลย ทำคอนเทนต์ตัวนี้ขึ้นมานี่คือดีต่อสุขภาพมากเลยนะทุกคนเป็นผลดีมาก อืมใครที่เข้ามารับชมแล้วก็พยายามเข้าไปดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ดูแล้วก็ลองทำดูทุกคน ผ่านมาที่สามที่สี่ได้ทุกคนก็จะดีแล้วมันไม่ทรมานแล้วลองทำดูนะทุกคนไม่เสียหลาย มันดีต่อสุขภาพของเราด้วย ถ้าเราทำนะถ้าวันนี้เราไม่เริ่มทำนะแล้วเราจะไปเริ่มทำตอนไหน อ่ะถ้าเราเริ่มทำวันนี้มันก็ดีต่อสุขภาพของเราทำไปเถอะอย่าอย่าไปเอาตามใจปากเลย คือกินอ่ะเรากินแค่พอให้อยู่ได้ รับประทานอาหารเนี่ยครบห้าหมู่ ตามสามารถไอเรากินอ่ะตามปริมาณที่ร่างกายเราสะต้องการแล้วก็สามารถเผาเออแล้วก็สามารถเผาผลาญ ให้มันพอดี เราอย่าไปกินจนเกินเกินที่ร่างกายต้องการแล้วคือมันก็จะทำให้เราอ้วน เพราะฉะนั้นเรากินอ่ะเรากิน เรากินนะไม่ใช่ว่าไม่ให้กินเลยนะไม่ให้อดเลยนะคือเรากินแต่เรากินแค่พอดีพอเหมาะ ตามที่สภาพร่างกายเราต้องการไม่ใช่ว่าเอ้ยอิ่มแล้วอ่ะเห็นแล้วก็ยังอยากแล้วก็กินอีกคือการที่เราจะอ้วนนะสังเกตดูเลยการที่ว่าเราทานแล้วเราอิ่มอ่ะเรามีความรู้สึกอิ่มแต่เราเดินไปเห็น อาหารตัวนั้นอาหารตัวนี้แล้วเรา ก็มีความอยาก อยากนะคืออยากกินนะไม่ใช่ว่าไม่อิ่มนะคืออิ่มนะมันอิ่มแล้วแต่โอ๊ยตัวนี้ก็อยากกินตัวนั้นก็อยากกินแต่ความรู้สึกเรามันอิ่มแล้วแต่เราเอาตามใจความรู้สึกเราทีเนี้ยทั้งที่ท้องเราอิ่มร่างกายเรามันโอเคแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดเนี่ยเรื่องจิตใจเนี่ยสำคัญที่สุดทุกคนถ้าเราหยุดตรงนี้ได้มันก็ดีต่อเรา เนี่ยบอกทุกคนเลยถ้าใครจะทำให้ตัวเองแบบ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้เนี่ยสภาพจิตใจสำคัญที่สุด ถ้าเราควบคุม ความต้องการอยากกินนู่นอยากกินนี่ของเราแต่ไม่ตามใจปากเราได้เนี่ยคือดีทุกคนอ่ะฝากทุกคนไว้เลยว่าสภาพจิตใจดีที่สุดเราต้องเข้มแข็งเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ก็ ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับ